ฮัลโหลฮัลเลพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนค่ะเจ๊แววพาแซบมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ได้มีโอกาสกลับบ้านกลับซองค่ะพี่น้อง อีแม่ก็เลยจัดเต็มคาราเบลอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะแกงปลาค่อได้มาตัวนึงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ใส่หัวปลาจักหน่อยค่ะส่วนโตค่ะก็สิเอามาลาบพี่น้องค่ะใส่ทีเด็ดใส่อาหารสั้นสูงค่ะพี่น้องอยู่ข้างสระข้างไฮของเจแววนี่แหละอีแม่ก็เลยไปสุไปแง่มาค่ะไข่มดแดงตรงๆค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็โตมดแดงส้มๆจากหน่อยค่ะเอามาใส่ต้มเด้ออีแม่ก็ไปแง่ค่ะพี่น้องคิดว่าซิเอาแต่โตนั่นแหละแต่ทีนี้มันมีไข่พร้อมกันเลยโชคดีมื้อนี้เป็นลาบป้าของเจแววค่ะพี่น้องค่ะก็เลยได้มาต้มใส่ปลาค่อโตนึงแล้วก็หัวปลานิลหัวปลาตะเพียนเนาะอีถามว่าเอาปลามาแต่ได้เจแววเจแววก็ให้อายนี่แหละค่ะไปใส่ด่างอยู่สระสระข้างบ้านข้างไฮนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอีพออีแม่เพิ่นปล่อยปลานิลไว้ปล่อยปลาตะเพียนไว้พอได้กินพอได้ซิมพอได้แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องส่วนปลาค่ออายเพิ่นก็ซื้อไว้ค่ะพี่น้องค่ะโลละสองร้อยพุ่นเด้หลายแพงพร้อมค่ะพี่น้องค่ะทางบ้านเจแววขายแพงคักก่อนอื่นมาเบิ่งต้มก่อนเนาะพี่น้องค่ะต้มนี่เจแววก็สิใส่เกียร์เกียร์หลายจักหน่อยเนาะหลังจากนั้นก็ใส่ตะไคร้ค่ะพี่น้องตามลงไปติดๆก็คือหอมแดงพี่น้องค่ะหลังจากนั้นพอหม้อฝนแล้วอีแม่ก็เทบึ้มลงไปก็คือหัวปลาและก็ปลาค่อค่ะพี่น้องใส่บะเขือเล่นจักหน่อยเนาะรากผักชีหรือรากผักหอมป้อมจักหน่อยค่ะพี่น้องให้มันดับกลิ่นคาวค่ะต้มไปเรื่อยๆเห็นบ่ค่ะพี่น้องคะปลาก็สิมีแม่ไข่จักหน่อยค่ะพี่น้องส่วนเนื้ออีแม่ก็เอาไปฟักลาบเนาะแล้วบัดทีนี้มาเบิ่งสูตรลับค่ะพี่น้องคะที่อีแม่เจวเฮ็ดเป็นประจำเนาะเวลาต้มเรียบร้อยแล้วหรือว่าปลาสุกเรียบร้อยแล้วเพิ่นค่อยใส่ข่าทีหลังพี่น้องข่าแก่เด้อซอยซอยสับสับหั่นหั่นลงไปค่ะแล้วก็เทบึ้มลงไปค่ะพี่น้องค่ะต้มหัวปลาเรียบร้อยแล้วมีปลาค่อตอนนึงหลังจากนั้นก็โปะปิดท้ายด้วยทีเด็ดของเฮาค่ะพี่น้องคะไข่มดแดงค่ะพี่น้องมีตรงๆจากน้อยแล้วก็ใส่แม่มันจากน้อยเนาะเทบึ้มลงไปค่ะพี่น้องแซ่บแน่นอนอำลำแน่นอนพี่น้องเอ้ยมากินมาซิมมาแซ่บต้มปลาค่อใหญ่กับแจแววเด้อพี่น้องค่ะหัวปลากระต้มลงไปมันจากน้อยพี่น้องปลาสะปลาเลี้ยงไว้เองก็ยังมันเด้อค่ะพี่น้องแล้วเฮงเด็ดเฮงแซ่บก็คือฝีมือของอีแม่เจแววค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นจัดเต็มคาราเบลค่ะมื้อนี้มาซิมมาแซ่บกับแจแววเด้อพี่น้องค่ะมากินข้าวสวยซุ่มกันต้มปลาค่อใหญ่กับลาบปลาแซ่บๆนำกันกับแจแววค่ะนี่แหละค่ะเพิ่นว่าอีสานบ่อึดแนวกินค่ะพี่น้องค่ะคันอยากกินอีหยังก็หันหลังกลับบ้านอยู่บ้านบ่มีแต่อาหารอิ่มๆอาหารแซ่บๆให้กินให้ซิมให้แซ่บเด้อมีกำลังใจดีๆให้พ่อให้แม่มีกำลังใจดีจากพ่อจากแม่ให้พี่ให้น้องพร้อมค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อพี่น้องเรียบร้อยแล้วกินข้าวกินน้ำซุ่มกันกับแจแววพร้อมเสิร์ฟต้มปลาค่อกับหัวปลาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะสดฮ้อนๆไข่มดแดงตรงๆค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อพี่น้อง